คนหนึ่งเป็นไฟคนหนึ่งก็เป็นน้ำ
ผู้หนึ่งเป็นน้ำหวานผู้หนึ่งก็เป็นโค้กบ่
คั่วกันหวานด้วยกัน
มันสีดำไหม
บ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่สู้คนครับกลับมาพอกันที่เรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เมื่อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินตำซั่วขาหมูทอดกรอบครับ มื่อนี้พี่น้องโอ้ยเนาะ พี่น้อง สุดยอดเลย คิดอยากครับผมเมนูเก่าอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าผมคิดอยากเนาะ ผมคิดอยากครับคือว่าของแสบอยู่กับผู้มักพี่น้องเอาผักกับกับที่มีผักชีลาวสลัดมะละ รากหอมชู่เด้อพี่น้องครับ รากหอมชู่นี่ ผู้พี่น้องมันถามมาหลาย กิโลกรัมละ180 บาทพร้อมส่งนะครับพี่น้อง ทั่วประเทศครับผม
จ้า
ครับขาดบ่ได้เพิ่น ขาดบ่ได้เด้เพิ่นเฮ็ดว่า เอาพี่น้องครับก่อนสิไปกินน้ำกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม กินน้ำกันนะครับเนาะพี่น้องมา
มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
อ่ะ เอาก่อนนะ เด้อตำบิ๊กปังปอน
บู
มากินน้ำไว้เด้อ
ย
ครับไงหนึ่ง <laughs>
ปลาทอดเนี่ยเลย
ให้กินแล้วบ่
ให้กินแล้วอ่ะเอาปลาเลย
ขอบคุณครับ
บู
กรอบทะลุจอยแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ อ้าว
กินอันหนุ่ยเฮ็ดแบบกินง่ายจ้ะ
กินง่ายครับวันนี้ เผ็ดจัดจ้าน
เพชรไตเบาเรื่อง <laughs> เบิ่งสีกับหัว อืม ลืม <laughs>
มันนี่ฝนทางพี่น้องตกอยู่บ่ครับผม มันนี่ฝนบ่ตกครับทางนี้
แจงจังปังจำเลย
อากาศร้อน สลับมีห่มเนี่ยจังหน่อย <laughs> พยากรณ์อากาศมาเองเนี่ย มาตำถั่วพี่น้องโอ้ย นมจีนสดนะครับเริ่ม
อืม
เผ็ดบ่
เผ็ด <laughs> อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บครับ
อืม นี่กรีดให้เบียร์แบบกินง่ายเลยจ้ะพี่น้อง หมูกรอบขาหมูกรอบ อืม
นี่ พี่น้องมาถามมาว่า คือหยอกกันตลอดแท้
อืม
เคยผิดกันอยู่บ่ <laughs> ผิดกัน ก็มีพี่น้องมีทุกอย่างครับมีทุกรสเลยพี่น้อง เนาะ อุ้ยไผหรอกบ่ผิดกัน ผัวเมียกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกแง่ ทุกแง่ มีน้ำตาแง่ มีทุกรสชาติพี่น้องเลย แต่เฮากับปรับ โตเขาหากันได้ตลอดด้วยพี่น้อง คุณนึงเป็นไฟคุณนึงก็เป็นน้ำ
ผู้หนึ่งเป็นน้ำหวานผู้หนึ่งก็เป็นโคกบ่
คั่วกันหวานด้วยกัน
มันสีดำไหม
บ่
ตอนเบียร์ทองเนาะ ใจฝาก เห็นไหม แม่แม่อยากกินน้ำโค้กนะแม่อยากกินเป๊ปซี่นะผมกลัวน้องดำผมว่า ความอันเด็กหน่อยเนาะจ้ะ อย่าง
นั่น
กลัวน้องดำเหมือนผมผมว่า
พี่น้องครับ ของมักเลยละหมูกรอบ
มื้อนี้2 กิโลเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ2 กิโลแบบจุกๆเลย <laughs> หน่วยเฮ็ดแบบ
ปกติกิน3คนมื้อนี้กิน2คนเบิดบ่เอา
แม่น 2 กิโล
พอใช่ไหม
อืม อร่อย อืม
อร่อย
อืม
พอดีเลยนี่ ฉ่ำๆ
ฉ่ำๆข้างใน อืม อืม
น้องสายฟ้าเอาว่าอยู่ให้ได้พี่น้อง <laughs> คือมิดเถอะบ่มันเนี่ย <laughs> ก็ดีแท้ เอาหยังล่อน้องไว้ <laughs> แซ่บหลาย
อร่อย
แดดเปรี้ยงปร้างเลย
มื้อวานก็ แดดแบบนี้ละจ้ะเพราะกำลังสิออกไปขายของจั่งใดล่ะทั้งลมทั้งฝน
เมื่อวานพี่น้อง
พายุ
ไปขายของโอ้พระท่านได้ทุนได้กำไรอยู่ ได้กำไร ฝนตกห่ำโอ้ยเนาะตัวลูกที่ตัวเมียเลยพาเมื่อว่านครับ ผมว่า
ฝนตกบักแฮงหนึ่งทั้งลมนี่ปลิวเบิดแถวนี่ของ
ไปเฮา กลับมาตั้งหลักก่อนผมว่า <laughs> มื้อจะมาใหม่ มันไม่ได้ขายมือเดียวหรอกผมว่า มื้อก็มี ว่าอยู่ข่อยจักก้มจักก้มรับพอดี เมียเพิ่นเอานอน
ปล่อยให้เล่นจ้ะพี่น้อง เล่นจนเหงาพุ่นล่ะ จั่งให้นอน อาบน้ำแล้วเพิ่นก็สิ หิวนมนอนจ้ะ เราจั่งเฮ็ดเวียกได้ <laughs> ก็จะไปขายของซอยนี่อยู่คราวหนึ่ง โดนเติบอยู่เด้เมื่อวานเนาะปาเนาะ
โดนเติบอยู่ เสียงกา
กาหลายๆเนาะแถวนี้เนาะ
ล่วงขาเนี่ย
อ้าว เกี่ยวอะไรกับกา
กาไม่กินเศษเนื้อเศษอาหารเนาะ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอไม่เคยรู้
อีกาแล้ว มาอยู่นี่แม่ๆก็ย่านนึกกันล่ะที่แหละ
บอก
บานไปว่าโอ้โรงขาสัตว์อยู่นี่เนาะนะ
อ๋อเขา สมัยก่อนเนาะเขาถือแม่นบ่ สมัยก่อนเนาะ เนื้อ อืม กรอบ
ครับ
อืม อืมคือไง
อืม
อืม <laughs> หนักมาก
ไม่เอาแล้ว
เอ้า ลมมาละ
อืม ครับ เหมือนได้ห่อนก็ห่อนไรพี่น้อง ผักปลูกไว้ในเหี่ยวเบิดพี่น้อง
ลมอ่ะ อืมมันแดดคัก
หดเสาเชียงมา ผักเหี่ยว แรกก็ต้องหดอีกพี่น้อง ผมย่านฝนดีเป็นหยังคือปีนี้พี่น้อง
เนาะเด็กว่างห่างอ่ะ
ตกไม้ดีๆเขางามอย่างแล้วมันจะน้ำจะท่วม
รถดินเขาไม่วิ่งแล้วเหรอวันนี้
ไม่รู้เนาะ ปลูกเครื่องมา ดินค้างบ้านกับสุดพี่น้อง เนาะ ลองไปถมอีก
ข้างหลัง
เรากำแพงครับ ด้านหลัง
ก็ล็อกกำแพงส่วนมากมันไม่ค่อยแน่นอยู่แล้วเพราะว่า ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ให้รถเขาเหยียบเหยียบเหยียบทับขนาดนั้นเพราะถ้าเหยียบกำแพงมันพังดิ นอกจากรอฝนตกให้มันแจบเองเนาะจ้ะ ถ้าฝนมาแห้งก็กำแพงลมเลยจ้ะ กำแพงพังสองรอบจ้ะ หืม
สองฝา สองหลอก
พังเลย <laughs> ฝนมันมาแห้งโพด ดินมันก็ไหลเนาะปลาเนาะ
มันจะ รถตรงกลางมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
นั่นแหละ
หรืออย่างไร กับเขากำหนามากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ โอ้เอ็มกันสองคนเลยมันนี่ พี่น้องสิว่าละ
อืม อันใด อืม ไฟฟ้า แอบมาดูว่าถ่ายคลิปเสร็จยัง
เบิดว่ะสองคน
อืม เนื้อเยอะ อ่ะ เอ็นนี่นี่ เอาไหม เอ็น อุ้ย มาแข่งไหม แซ่บ เอ็นล่ะ
เมื่อกี้มันก็เห็นไหม
<laughs> อืม แพงดิดแล้วด้วยนะ ดวก
ใครวะ
อืม
อืม โอ้ยพี่น้อง
เห็นเลยมันจังแซ่บพุ่นน่ะ2 กิโลโอ้ยเบิด ตำซั่วอีกพูนจุก
อืม แบบ อยากกินเนาะ
นี่เพิ่นอยากเพิ่นหิว มื้อนี้บ่กินบักเขือเทศเลย หมูกรอบ2 กิโล กินบ่ไหวบักเขือเทศ
พี่น้องครับผม สำหรับพี่น้องที่มา คลิปนี้นะครับเนาะที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเนาะถ้ามักก็คือ คันมักถึกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผมกราบขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องนะครับเนาะ หรือว่างตัวบ่ดีเรื่องสิครับแนะนำผมอะไร มื้อนี้ผมสองคนเอาความแซ่บไปซ้ำนี่ มื้อหน้ามาพ้อความแซ่บกันใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้ลาแล้วครับผม
สวัสดีจ้า
ครับ